คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน มีดสั้นฟาโรห์ นอกเหนือไปจากปริศนาในการสร้างพีระมิดในยุคโบราณของอียิปต์ที่เล่าลือกันว่าลึกลับซับซ้อนแล้วก็ยังมีของชิ้นเล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเท่ากับสุสานฟาโรห์แต่ก็มีความน่าพิศวงไม่แพ้กันนั่นก็คือ มีดสั้นของฟาโรห์ตูตันคาเมนหรือตูตันคามุน ฟาโรห์ลำดับที่สิบแปดของราชวงศ์อียิปต์ยุคอาณาจักรใหม่ที่นักวิจัยให้การยืนยันแล้วว่ามันทำมาจากหินอุกกาบาตจากนอกโลกที่มีอายุกว่า สามพันสามร้อย ปี กรุสมบัติฟาโรห์ตูตันคามุนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในกรุสมบัติโบราณที่ล้ำค่าที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์มีการค้นพบมาและยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันโดยสมบัติที่มีการค้นพบนั้นก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง เฟอร์นิเจอร์และหีบ สอง หน้ากากทองคำของฟาโรห์ตูตันคามุน สาม หีบพระศพไม้ปิดทองคำเปลวตกแต่งด้วยหินล้ำค่าและกระจก สี่ แท่นบูชาไม้ปิดทองคำเปลว ห้า เพชรพลอยและเครื่องประดับ และ หก รูปปั้นและรูปสลักต่างๆแต่สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสมบัติล้ำค่าซึ่งเป็นมีดสั้นที่ทำมาจากอุกกาบาตที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปอย่างยาวนานกว่า สามพันสามร้อย ปี แต่กาลเวลาที่นานขนาดนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรแร่ที่มาจากนอกโลกนี้ได้เลย มีดสั้นเหล็กเล่มนี้ถูกค้นพบในหลุมพระศพของฟาโรห์ตูตันคามุนเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งมันได้สร้างความงุนงงสงสัยให้กับนักโบราณคดีอย่างเนิ่นนานว่าทำไมมีดสั้นอายุกว่า สามพัน ปีเล่มนี้จึงไม่ขึ้นสนิม และจากการตรวจสอบของนักวิจัยก็พบว่ามีดเหล็กเล่มนี้มีองค์ประกอบของธาตุเหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ซึ่งตรงกับฐานข้อมูลของแร่ธาตุที่พบในอุกกาบาตที่ตกลงมาสู่โลกที่เคยค้นพบในเมืองมาซามาทรู เป็นเมืองท่าในประเทศอียิปต์ซึ่งในสมัยอียิปต์โบราณนั้น วัตถุดังกล่าวถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์และมักถูกนำมาใช้ในการประดิษฐ์สิ่งของประกอบพิธีกรรมต่างๆ มีดสั้นเล่มนี้เป็นหนึ่งในมีดสั้นสองเล่มที่ถูกค้นพบส่วนอีกเล่มหนึ่งนั้นถูกทำขึ้นด้วยทองคำมีดสั้นเหล็กนี้มีขนาดความยาว สามสิบสี่จุดสอง เซนติเมตรถูกห่อหุ้มด้วยฝักมีดที่ทำมาจากทองคำแท้พร้อมกับแกะสลักลวดลายเอาไว้อย่างประณีตงดงาม มันถูกค้นพบโดยฮาวาร์ด คาร์เตอร์ นักโบราณคดีชาวอังกฤษ อย่างไรก็ตามกริชเล่มนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือและทักษะการช่างขั้นสูงที่มีความก้าวหน้าและดูล้ำเอามากๆในยุคสมัยนั้น โดยการแกะเป็นลวดลายขนนก ลายเส้นและดอกไม้ ประดับไว้ทั้งสองด้าน ส่วนด้ามจับและฝักนั้นถูกทำขึ้นด้วยทองคำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องของเรื่องก็คือชาวอียิปต์ในยุคนั้น การถลุงเหล็กถือว่าทำได้ยากยิ่ง และจะนับประสาอะไรกับเหล็กที่มาจากท้องฟ้าแบบนี้ล่ะ เขารู้และสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงกันเนาะ ทั้งแปลกทั้งงงนะครับงานนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะไปดูของจริงด้วยตาตนเองแล้วเราก็สามารถบินไปที่อียิปต์ได้เลยครับ เพราะเขาเก็บรักษามีดสั้นทั้งสองเล่มนี้ ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ไคโรแห่งอียิปต์นั่นเองครับผม